เอาละครับผมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม GTA SAN ANDREAS ใน part ที่ 4 แล้วนะครับผมก็ค้างภารกิจของไรเดอร์ไว้อยู่นะสำหรับใน part ที่แล้วนะครับก็มาทำต่อเลยนะครับผมซึ่งก็ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะโอเคมาลองดูแล้วกันเอาได้เฉยนะภารกิจ Catalyst นะ
Hey, Ryder, what the hell you doing?
ทำที่อะไรอยู่วะเนี่ย
Nigga, I couldn't find that wet I buried, so I'm making my own.
Ooh, that's strong.
It's easy, fool.
อ๋อเหมือนแบบมันแบบเอาอะไรมาต้มสัก อย่าง
Man, don't do that.
อย่าทำอย่างนั้นนะเว้ย
Saute the both of us.
มันไม่ก็ตายกันหมดหรอก
Morning, boys.
Man, who you calling boy, fool?
รุณสวัสดิ์ไอ้ หนุ่ม
What should I call you, midget?
How about prick?
ใครเรียกกูมาวะ
Yeah, prick works.
Man, fuck you.
Bitch, get out of here.
ใส่หัวไป กำมันดมเลยเช่นนี้แม่งกวนตีนผมว่าแม่งต้องต้มยาสักอย่างนะไอ้เหี้ยเนี่ย
What's cooking?
มันทำอะไรอยู่เนี่ย
Where's my...
แล้วของกูอยู่ไหน ล่ะ
Man, just chill out, all right?
ใจเย็นนะเตรียมมาให้อยู่แล้ว
Move. Yeah.
เชียเลยน้ำท่อมปะเนี่ย
My wife
<laughs> อาจจะใช่นะผมว่าขวดอย่างนี้
with this stuff, man. Anyway,
ตำรวจเร็วใช่เนี่ย
there's a train gonna make an unscheduled stop just down the way.
จะมี รถไฟผ่านมา
It's got a, how you say, little something something on board.
เกิดจะให้มึง ไปปล้นอะไรสักอย่างหน่อย ได้ไหม
Square business, man.
ก็เป็นธุรกิจนิดหน่อยนะ ไม่จุกจิกเท่าไหร่หรอก
Catch you later.
เจอกันที่หลังนะ ไอ้หนุ่ม
Asshole.
Oh, Carl.
ด่าแม่ง
Try not to kill any more respected police officers.
ขาว เดี๋ยวฆ่าตำรวจเพิ่มอีกแล้วกัน
Crime has certainly gone up since you got back, kid.
เดี๋ยว กูขอละ
Just doing my part for the community.
Your train's gonna be there in 5.
ไปปล้นมาให้ได้แล้วกันรถไฟน่ะ ไปปล้นรถไฟว่าภารกิจนี้ อาจจะเฟลได้นะเนื่องจากแม่ง
You drive, CJ, seeing ass Mr.
ต้องยิงกันเยอะมาก มันขับนะซีเจ
Driver and all.
Ah, not your shit again.
โอเค
Don't give me a hard time about my driving.
ไป
I ain't got the energy for it, man.
Well, don't go roll the damn car over and blow us all up in flames then.
มันแซวไอ ซีเจเรื่องการ ขับรถนะ ครับ
Nah, I ain't rising to your shit, man.
โอเคเข้ามาแถวๆตรงนี้นะ
Good.
ครับ
Means you concentrate on the road then.
แถวจินเน็ตไอพวกแก๊งเสื้อม่วง
You love to give a homie a hard time.
โอเคโอ้ชนไอสัตว์
Just trying to keep my soldiers alive, nigga.
By nagging him to death?
Watch the road, motherfucker. The road.
มองถนนอยู่วะถนนน่ะ โอเคนี่ไงรถไฟที่มันว่า
Yeah, here we go.
That's our train, all right.
เอาละโหมีพวกเราด้วยนี่ว่ะ พวกเราก็มา
Shit, look like some Northside Vagos got it first.
การใช้ปืนอะไรดีวะ AK AK ยิงแม่งเลย นี่ไงโอ้โหไรเดอร์แม่งวิ่งตัดหน้า นี่ไงมึงเรียบร้อย หมดยัง มันจะมาเพิ่มอีกนะครับ มีกำลังเสริมมา
Oh, what's this? We got ballers trying to crash the party?
เฮ้ยใช่แม่ง
Look like Tenpenny told every gang in South Central.
Man, we gonna smoke those baller assholes.
ไรเดอร์มันเข้าไปยังไงมาละ ยิงแม่งเลยเฮ้ยมึงถอยมาไอสัตว์รถระเบิดนั่นไอ้เหี้ยมันถอยมา
Go check out the train, CJ.
ขึ้นไปบนรถไฟแล้ว
What?
อ่ะ โอเค มันจะต้องโยนกล่องลงมาหรือเปล่าภารกิจ นี้
Damn, what is that?
อะไรวะเนี่ย
Chill out, fool. We gonna be right behind you.
เจนโง่ ตามหลังมาอยู่
Throw me some boxes, CJ.
โยนกล่องมาสิเจ จัดไปหนึ่งกล่องไม่ถึงไว้เฮีย โยนแรงไป ประมาณนี้นะครับ ไม่ ยากเท่าไหร่
Damn, not so hard.
ใช้เมาส์นี่ไม่ยากนะครับ คลิกโยนคลิกโยนแค่นี้
Nice throw, fool.
ชิวๆนะครับผม โหรอบนี้ไม่ได้ออกไป ออก ไป
Shit, I nearly dropped that one.
อะไรนะคล้ายๆระเบิดเลย ขับไล่มาหน่อยโอ้ยใช่แม่งระเบิดไอ้สัตว์
Trying to kill me.
มันจะฆ่ากูหรือไงวะ หามันก็โยนยากอยู่เนี่ย
Can't stop me.
มึงเอาไป เช็ดส่งไปนี่ก็ต่ำไปอีก ใช่แม่งกะยากว่ะ
Okay, CJ, that's all I can carry.
มึงเอา ไป กว่าจะได้
Hop in the car and stab out, fool.
ขึ้นมาในรถเร็วแต่ก็โดนจับแล้ว
Man, we got one time on our tail.
ไอ้เหี้ยสามดาวไอ้สัตว์ รีบเลยเอาไอ้ควายขับรถล้ม <laughs> ว่าอยู่ใกล้ร้านพ่อสีพอดีนะครับ โอเคมัน ยิงไป
Y'all ain't got nothing better to do.
ขับเข้าไป โอเคเรียบร้อย
Head back to Grove Street, fool.
แค่นี้ก็แปล ว่า รถดาวได้แล้ว พ่นจะสีฟ้าเชียว <laughs> ไป ทีนี้ก็กลับไปที่ โกสตรีทนะครับหรือบ้านของเรานั่นเอง โอเค พ่นสีแค่นี้นี่ก็แบบ ตำรวจแม่งไม่รู้จักเราแล้วโอ้โหเกมนี้ เรียบร้อยนะครับแล้วดาวก็หายไป ขับกลับบ้านแบบชิวๆนะครับ เป็นภารกิจที่ไม่ยากเท่าไหร่
Damn, homie, your stuff was tight.
นี่ของแล้วเนี่ย
Yeah, you too, homie.
LB's coming over to stash the shit.
ทำดี มากเลยนะ
Okay, later then.
เจอกันที่หลังนะ
For life, CJ. For life, you heard?
โอเค ว่าไงก็ว่าตาม อาจจะสิ้นภารกิจแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ save กันแล้วกัน นะครับ แต่เกมค้างนะครับก่อนมาอัดนี่มันค้างไปรอบนึงแล้วนะครับ ก็ save แบบว่ากันไว้ นั่งชอบค้าง เก็บอาวุธมา โอเค save ทับอันไหนไปดีนี่แล้วกัน ซีซ่าวิลพินโด ไปทำ quest ต่อเลยนะครับครั้งนี้คือจะทำ quest ของไรเดอร์ให้เสร็จไปเลยนะครับ แล้วก็ไอของไอ้บิ๊กสโมกนี่คือไปต่อ part หน้านะครับ ผมแบ่งแค่เป็น part กันเป็น part ไปนะสำหรับแต่ละภารกิจนะครับ มันจะได้แบบ ไม่มั่วจนเกินไปนะครับแบ่งแค่ไปทีละ part Robbing Uncle Sam นะครับ ปล้นลุงแซมไอไรเดอร์
Hey, Ryder. Low.
นอน chill
Ryder.
ไอไรเดอร์
Yeah, CJ.
CJ
Hey, CJ,
มึงรู้ ไหม
tell me why I didn't finish high school.
ว่าทำไมถึงเรียนไม่จบโรงเรียน มัธยมนะ
'Cause you been dealing drugs, man, since the age of 10.
เขามึงขายยาไง ตั้งแต่อายุ10 ขวบอะ
No, that ain't it.
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs>
Cause you had put hands on that teacher for wearing baller colors.
เขาคงมีเรื่องกับครูไง
No, that ain't it either.
ไม่ถึงทั้งสองเลย
It's 'cause I'm too intelligent for this shit, man. I am the real deal, fool.
โอเค
Oh, yeah.
เป็นนักค้ายา
Genius.
<laughs>
มันจะโม้อะไรของมันวะเนี่ย
Oh, yeah.
Who has more straps than anybody? Who has all the straps, huh?
แมงโมไปเรื่อย อะไรของมึงวะ
A man with a lot of guns.
มันมีปืนเยอะนะเว้ยแต่
Shit, I give up.
The army, my The army.
ไปปล้นมาได้นะ กองทัพไงไปปล้น
Let's go.
Yeah.
กองทัพกันเลยอ๋อมันจะแบบว่า
Get that out of my face, man.
Go hit the way, man. Go hit the way.
You know I don't fuck with
หาปืนมาให้แก๊งใช้ครับให้คนในแก๊งใช้นะมันก็เลยไปปล้นนั้นเนี่ยกองทัพทหารเลยโอ้โห
Oh, come on, man. Buster.
เป็นที่มาภารกิจนี้นะครับ Uncle Sam นะครับก็คือเป็นบุคคลสำคัญของอเมริกานะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ นานๆทีจะมีสาระกับเขาบ้างนะเนี่ย คือแบบประมาณว่าเป็นแบบ
You think you can roll this van without killing us both?
เป็นบุคคล สำคัญในกองทัพอเมริกานะ Uncle Sam นะ
Hey, Ryder, where we going?
Ocean Docks.
ชื่อ Ocean Dock นะครับ
How we get this van? It wasn't outside when I
อยู่ก็ไกลพอสมควรเลยเนี่ย เกือบ สุด map เลย
came through.
My homie LB,
<laughs> ไป
What wonderful drive.
he like a clockwork ninja. Real dependable,
แม่งรถเหมือนเราเลยนะว่ะ
unlike some of you motherfuckers.
Give it a rest, man.
รถมัน ภารกิจที่แล้วเลย
I lost my little brother, and now I lost my mom.
แล้วตอนนี้กูก็เสียแม่ไปอีกนะ
Don't matter how much shit the city throw at you, CJ, you gotta stick by your homies.
เว้ย
Yeah, I guess.
โอเคเข้าใจแล้ว ต้องขึ้นสะพานตอนไหนไปวะเนี่ยผมจำไม่ได้ ใช่สะพานตรงนี้นะอันนี้มันสะพาน เล็กนะมันจะมีสะพานหนึ่ง อยู่แถวๆตรงนี้แหละนะ ตรงไหนวะ ขับทะลุรั้วตรงนี้ไปก่อน นี่สะพานตรงนี้นะเป็นสะพานใหญ่ ความยากตรงที่ว่ามันไม่มี GPS นะภาคนี้ ผมอาจจะเป็นลงมอ GPS มานะ มันจะทำให้การเดินทางนี่ ง่ายมากขึ้นนะครับถ้ามี GPS มันจะได้ไม่มั่วอย่างนี้นะครับ แล้วค่อยๆมารถแม่งก็โค้งเคงนะเพื่อน เสียวความมาก โอเคผ่านสะพานตรงนี้ไปนะครับโอเคโหน้ำแม่งโคตรสวยอะมอดเนี่ย สุดยอดเลยว่ะ นะครับ ติดสเปคมากด้วยมอดนี้ นี่ขนาด แบบนี้เลยเนี่ย ขนาดความผมแบบแรงพอระดับนึงนี่คือแบบยังแหลกเลยอะ โคตรกินสเปคนะครับ
This is the spot.
นี่ไงทหาร
National Guard Depot.
นี่แหละมันอะ แม่งปล้นทหารกันเลยเว้ย
Man, this shit look real serious.
ชีนี้แม่งหัวสูง มาก
Are we up for this?
It's National Guard, fool.
เรากล่องมาไว้ในนี้นะเป็นโกดังของ
Weekend soldiers.
มันนะครับ
Ain't no match for Grove Street OGs.
เราต้องเข้าไปปล้นในนั้นนะครับ ซึ่งอะไรก็ต้อง จัดการก่อน เห็นป่าวนะ
What did you expect? It's a
มันยิงแล้วนี่มันเรียบร้อยหัวแตก นัดเดียวพอไม่ยิงเยอะ ปีนขึ้นมาตรงนี้แม่งมาแล้ว เคลียร์ก่อนนะต้องเคลียร์ก่อนนะครับผมแล้วเราก็ค่อยเปิดประตูให้มันเข้ามานะครับ เป็นอะไรที่ เล่นแล้วจะเป็นอะไรที่ safe ที่สุดนะครับ เราระเบิดไฟไปโอ้โหปาไม่ถึงไอ้เหี้ย
You gonna stay cool now.
ไม่เหี้ยมึงเรียบร้อย โอเค เคลียร์ให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ เปิดประตูให้มันเข้ามา ยิงไป โอเคเรียบร้อย ยิง หลบไม่มิดก็ตายโอเค กลับไปเปิดประตูให้มันเข้ามานะครับ โอเคนะครับ
Nice job, CJ.
เข้ามาเลย
Thought that was a suicide mission for sure.
ดีมาซีเจ นี่แม่งนักฆ่าของจริง
Yeah, open for business.
แต่ว่า ผมเก็บ Desert Eagle มาแล้วนะ
Back that van up in here.
ใช่ไหมสงสัยผมไม่ได้ save ไว้ <laughs> โฟกลิฟว่ะขับยังไงเนี่ยผมลืมแล้ว
I watch our backs while you use the forklift to collect the crates.
ยกขึ้นกดเลข 8ป่ะ กดเลข8ค้างไว้นะครับเป็นการยกขึ้น
Okay, homie, let's load this shit up.
อ๋อเลข 2กับเลข 8โอเค กดตรง numpad นะครับหรือว่าตรงปุ่มตัวเลขตรง ฝั่งขวาของคีย์บอร์ดนะครับ โอเค ในหนึ่งกล่องเป็นภารกิจที่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ต้องคอยดูเลือดไอไรเดอร์ให้ดีๆนะครับ อย่าทำเพลิน เพราะเลือดแม่งน้อยมาก เพราะแม่งแบบ ยิงไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ไม่เหมือนในสโมองนะยิงแม่นกว่า โอเค ยกมา จะยกยากหน่อยนะเนื่องจากปุ่มแม่งอยู่ไกล โอ เคได้ยินเสียงปืนป่ะ บอกนะแม่งมีเรื่องอยู่ ยังไงแม่งยิงละ โอเคช่วยมันหน่อยนะแม่งตาย
You wanna get shot up, huh?
แม่งยิงปืนกากๆอยู่ นั่นไงมันเรียบร้อย โอเค ก็ไปยกของเราต่อ นะครับทำอย่างนี้แหละภารกิจนี้มันมาก็ช่วยมันยิงครับ ต่ำลงอีก โอเค อ่ะเรียบร้อยนะครับ จะประมาณนี้ ก็ขับเข้าไปในรถบรรทุกมัน ขับยากเหมือนกันนะเนี่ยโฟล์คลิฟต์เนี่ย อีกกี่กล่องตอนนี้อีก3กล่องช่วยมันยิงก่อน มันตายซะก่อน
You wanna get blasted, fool?
เรียบร้อย ยิงไม่ค่อยแม่นเลยอะนะครับ คือเมาส์มันไวว่ะผมต้องไปปรับเมาส์อะ คือช่วงนี้คือ แบบไปเล่นเกมแบบแนวยิงในอันนี้นะใน PC มันเยอะเกินก็เลยแบบ เมาส์ก็จะแบบไม่ค่อยคล่องเหมือนแต่ก่อนนะ ก็คือไปติดใช้จอยมันเยอะเกินนะครับ
Shit, CJ.
ยิงแบบใช้เมาส์ก็เลยแบบ
Shit.
มันไม่ค่อยคล่อง ผมแม่งโดนแล้ว เพื่อนกูสับ
You want me to shoot you as well?
AK ยิงมั่ง เรียบร้อยนี่มันชักกระตุก <laughs> เรียบร้อยนะครับ ข้างในคือหมดแล้วนะตอนนี้กล่องที่ยกได้ ข้างนอกอีก 2 กล่องนะครับ
They got more crates outside, CJ.
สถานการณ์กล่องเพิ่มอยู่ตรงข้างนอกนะ CJ จัดไปเดี๋ยวยิงช่วยมันก่อนนะไม่ตาย AK แล้วกันระยะนี้
Ain't that
ไม่เงี้ยมึงเรียบร้อย นี่มันในตรงภารกิจเรือดำน้ำในภาค5เลยนี่หว่านะ ใครที่เคยเล่นนี่ ก็จะรู้นะครับ
It's too many damn weekend soldiers.
โคตรคุ้นอ่ะ นะเพราะมันเมืองเดียวกันกับภาค5นะครับ เมืองภาคนี้ แต่คุ้นก็ไม่แปลก เหมือนกันประมาณ 80% นะครับ ยังมาอีกแล้ว มาเยอะเหลือเกิน
You enjoying yourself?
เพื่อนกูก็ยิงไม่ค่อยแม่นอยู่เวน โหแม่งทำจนเช้าอะ โตรุ่งกันเลยทีเดียวภารกิจนี้นะครับ จัดไป กล่องเดียว
They crawling out the woodwork.
มีเร่ง ไปมันใหม่ละ ต้องรีบหน่อยนะเดี๋ยวไรเดอร์แม่งตาย
What you saying?
ทำที่อะไรเพื่อนกูเอาเฮียยิงไม่ได้เฮ้ยมันยิงไม่โดนวะ เฮ้ย เป็นที่อะไรยิงไม่โดนนี่มันเจอ AK งงมาก มันเป็นปืนเทค9ยิงไม่ได้ ยิงอัดตัวไปเต็มๆแม่งยิงไม่โดน ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆถอยวะ โอเค ไปยกขึ้นแม่งมาแล้ว รีบเลย โอเคเรียบร้อยหมดนะครับ
Come on, CJ. We got enough.
ภารกิจที่นี่แม่งมีแต่ขโมย ของเขา
CJ, get up front driver side of here.
พี่เจขึ้นไปเร็ว เคลียร์ไอ้เฮียนี้กัน
You want this to get ugly?
มาเฮียหนาเรียบร้อย skill AK up แล้วนะครับ ถ้า up level ไปเรื่อยๆถึง level Hitman นี้ก็จะได้ แต่ว่ามันก็จะเล็งง่ายขึ้นนะครับผมไปปั๊ม skill ปืนมานักรอบนะครับ ไปยิงปืนมันจะได้ยิงง่ายๆนะครับผม
They got a storage garage up in Willowfield.
กลับไปที่ Willowfield
Go! Damn, man, these idiots just don't give up.
ตรงภารกิจ แต่งรถนั่นเองนะครับ
What's happening back there?
These part-time soldiers got a chip on their shoulder.
เกิดอะไรขึ้นนะข้างหลังอ่ะ
Nice rhymes, man.
พวกนั้นแม่งตามมา เต็มเลย
Hey, we real heavy. Toss some crates.
โอเค
All right, check it out.
ต้องโยนกล่อง ไปอันนี้หน่อยนะครับ
Sound the horn, I throw a crate out.
ไปจัดการหน่อยงั้นมันก็จะตามมาไม่เลิก ออกกด Caps Lock มึงเอาไปหนึ่งกล่องให้มึงเลยนะ โอ้แม่งตามมาแล้ว มึงเอาไปมึงเอาไป เดี๋ยวผมจะมาผิดทางนะเนี่ยถอยก่อนถอยก่อน
I ain't rolling with you no more, man, till you off that water, homie.
ผิดทางมาผิดทาง
It mess with your mind.
โหระเบิด
Whatever you say, fool.
โอเค
You don't know what's going on.
And what that mean?
โอ้เฮียรถระเบิด
I ain't listening to no more of your bullshit.
โอ้โหสัตว์
We got the guns.
เรียบร้อย
You ain't no gangster, homie.
ลาก่อย
You what, smooth? You don't want no trouble.
ขับไปทางไหนวะผม ลืมละ
I keep it real.
โอ้ยเฮีย
You wouldn't know real if it came and hit you in your cheeks, homie.
นี่เรา ไม่ระเบิดเมื่อกี้นี่
But you could do if it gave you a hit first.
ระเบิดอัดรถอะไร เต็ม เชี่ยโคตร เสียวอะเมื่อกี้เนี่ย
I ain't listening to you, Carl.
โอ้ยเฮียรถ ยางไปแล้ว ยางแตก โอ้โห ยางแตกสองล้อเลย โอเค ใกล้ถึงแล้ว โอเคนะครับเข้ามาตรงนี้ตรงที่เรามาทำภารกิจยิงปืนไกสโมกนั่นเองนะครับตรงนี้
That shit was tight.
ก็คือเป็นคลังอาวุธของแก๊งเรานั่นเองนะครับตรง
Tight?
นี้
Man, that shit was shit.
Man, you say you down for the homies, but all you do is complain.
ชื่อไทยมันคือใคร วะ คุณเวลามาอธิบายมึงฟังแล้วตอนนี้ แยกย้ายแล้วนะครับ หมดประโยชน์แล้วแม่งก็ทิ้งเราหมดเลยตรงนี้มีปืนสั้นให้เก็บ ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จภารกิจมาแล้วนี่ว่า ไปทำของอาทิซ่าแล้วกันนะครับ หนึ่งภารกิจ นะครับ ต่อไปหน้าก็ต่อของไอบิ๊กสโมกเลยนะครับ โอเคภารกิจของมันนี่คือมันจะต้องหารถอันนี้นะ รถที่มันแบบรถ lowrider ครับ ซึ่งก็ หาเก็บได้ตรงแถวๆตรงภารกิจมันนั่นแหละนะครับ โอเค แท็กซี่ไปดีไหมเนี่ยไม่เอา คันนี้ดีกว่า
Get a vehicle up now.
นี่มึงลงไปมึงลงไป
What's your poison? Grand or G?
รถในเกมนี้มันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับผมอาจจะไปลง mod รถมาเพิ่มนะครับ แบบมันมีแต่รถเท่ๆหน่อยมันจะได้น่าขับหน่อยนะครับ ไม่เร็วนะครับผมไปหามาลงเลยดีกว่า จะพยายามทำให้การ cast ครั้งนี้มันดีที่สุดนะครับ cast ครั้งนี้จบคือผมจะไม่กลับมาเล่นอีกแล้วนะครับ โปรเจกต์นี้ก็เลยผมจะทำให้มันแบบว่าออกมา ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับผม กลับบ้านไป save กันดีกว่า ลืม save ว่าอยู่ลืมอะไรลืม save นะครับ กลับบ้านไป save ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจอดไว้ตรงนี้แหละ เข้าบ้านมา save The Johnson House นะครับ CJ คือย่อมาจากคาร์ลจอห์นสันนั่นเองนะ เก็บของเก็บระเบิดอะไรมาเรียบร้อย เดี๋ยวทับนี้ไปแล้วกัน นี่เอ็นอาร์ โอเคไปทำภารกิจของมันกันเลยนะรถเราก็ยังอยู่ด้วย โอเค เพื่อเรามีเป็นอะไรเจ๋งๆมั้งวะเนี่ย นั่งถือแต่ขวดเบียร์ <laughs> ไอ้เหี้ย แกงขี้เหล้าขี้ยาที่แท้ทรูนะพวกนี้ คือแก๊งพวกนี้มีอยู่จริงในอเมริกาด้วยนะครับคืออ้างอิงจากเรื่องจริงเลยนะครับภาคนี้ ใครที่แบบเป็นสายแรปหน่อยนี่ผมว่าคือต้องชอบภาคนี้นะครับ คือธีมภาคนี้เนี่ยแม่งแบบโคตรเท่ เดี๋ยวแวะมาเก็บระเบิดซะหน่อยคือผมไม่ชอบใช้ระเบิดควันเท่าไหร่ ใช้เป็นระเบิด ไม้หน้าแทนนะครับ จัดไป ตรงนี้หรือเปล่าไม่ได้มาเก็บนานไม่ใช่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงไหนวะ นี่ไงอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวกดแท็บ เพื่อเปลี่ยนเป็นระเบิดมือแล้วก็ต้องมาเก็บใหม่อ่ะ <laughs> ก็แม่งแรกเลยนะที่ไหนได้แม่งต้องเก็บใหม่ จากระเบิดไฟคือผมเก็บมาเยอะมาก ไม่เป็นไร รู้สึกลูกนี้ก็พอใช้แล้ว เดี๋ยวไปทำภารกิจของมันกันเลยนะ เป็นภารกิจแข่งรถหรือเปล่าโอ้โหแล้วแม่ง รถคันนี้ไม่ขับโคตรยากนะครับ คือปัดมากต้องขับดีๆหน่อย คือมันจะปัดได้ง่ายมาก โอเค อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะภารกิจมันผมตัดไปเลยแล้วกัน
A few moments later.
อ่ะโอเคมันจะต้องหารถ lowrider นะที่ใช้ในการแข่ง ซึ่งก็คือรถประเภทนี้นะเป็นรถที่มันเป็นแบบเหมือนภารกิจที่แล้วนะเหมือน part ที่แล้วอ่ะ นี่ไงมันต้องเป็นรถแบบทรงคล้ายๆแบบนี้นะ ถึงจะสามารถทำภารกิจกับมันได้ โอเคนี่ไง
Hey, CJ, you made it.
เฮ้ยซีเจ มาจนได้นะ
What's the business?
Hey, Carl.
เรามีธุระกัน เนี่ย
Hey, baby.
Nice ride, man.
ว่าไง
That's no carucha.
ขับรถ เก่งนะ
You sure you want to risk that, baby?
Yeah, I'm sure. How much they talking about?
อยากจะลองเสี่ยงดูไหมล่ะ
It's hard cash, your pink slip in the pot. Con safo
โอเค ขับยากหน่อยนะ
Then you pull up and race. The first past the post wins.
ใช่แม่ง เม็กซิโกเนี่ยไม่มีภาษาเม็กซิโกเลย
Con chota sin chota.
Okay, for sure. I'm down.
<laughs> ได้สิ
Hey, watch out, CJ.
แข่งตลอดอยู่แล้ว
These boys
แต่ดูให้ดีๆนะซีเจ
don't like to lose,
ไม่มีใครอยากที่จะ
eh?
แพ้นะภารกิจเนี้ย
Yeah, well, me either.
Follow me to the race, dude.
ตามฉันมาสิ เป็นประมาณว่าอาจจะเป็นน้องเขยของซีเจนะคนนี้ ฟีซ่าว่าที่น้องเขยอะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะมันเป็นแฟนของน้องซีเจ
Hey, keep up, Holmes.
เฮียอะไรกูก็ตามมาอยู่นี่ไง หัวเกรียนนะครับไอ้นี่
It's not far now, eh?
อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่แล้ว โอเค ตามมาติดขนาดนี้เนี่ยไอ้สัตว์แซงมาแล้วเนี่ย
Come on, Carl, follow us.
เขาบอกเฮียอะไรกูแซงมาแล้ว <laughs> บอทแม่งไม่ได้ดูเฮียอะไรเลย โอเคไป อาจจะเฟลได้เลยนะภารกิจนี้ที่ผม แบบทำภารกิจแข่งรถในเกมนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เรียบร้อย โอเคครับไปยังได้อยู่ โหดูแม่งขับกัน <laughs> เห็นไหมครับกันมั่วมาก ใจเย็นนะภารกิจนี้ปาดตูดแม่งเลยนะครับตัดกำลัง ต้องโกงภารกิจนี้ ไม่โกงนี่แพ้ แซงมาแล้วนะครับ มันต้องใช้รถคันนี้นะภารกิจนี้ถ้าไปใช้แบบรถสปอร์ตแบบนั้นคือมันจะแบบว่าทำยากนะครับถ้าใช้รถแบบไอ สปอร์ตแบบไอซีซ่านะครับมันจะทำให้แข่งยากนะคือมันจะปัดมาก คันแบบนี้แหละดีสุด นะครับอยู่ที่ระดับหนึ่งแล้วจังหวะนี้ โอเค ขับแซงมาได้นี่ก็สบายแล้วนะครับ โอเค แต่ก็แบบอย่าขับเพลินมาก พออยู่ดีๆแม่งแซงมานะครับแม่งมาจากไหนไม่รู้ โอเค กลับตาม checkpoint มาเรื่อยๆ โอเคนะครับเพลินมาก ต้องคอยมองหลังด้วยนะเผื่อแม่งตามมา จะได้ไม่โดนแซง โอเคเข้ามากันมาตรงนี้ โอเค ชายหาดตรงนี้ไม่ค่อยเหมือนภาค 5นะครับ ไม่ต่างกันเท่าไหร่เลย ขับเข้ามาโอ้โหเชี่ยกระเบรกไม่ทันไอสัตว์ยังไม่เบรกให้ <laughs> ขับมาซะแบบอย่างเร็วเลย ได้มา1,000นะครับ โอเคนะครับผมก็สำหรับ GTA SAN ใน part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่
Inbreeding makes you dumb, huh?
part หน้าครับผมสวัสดีครับ